สวัสดีครับแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามนะครับทีมชาติไทยของเรานะครับแล้วก็หลายๆชาติในย่านอาเซียนตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะขยับเขยื้อนกันเยอะมากขึ้นแล้วนะครับในการเตรียมทีมของปีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า line up แผนผังจัดหนักจัดเต็มของแต่ละชาติเนี่ยดูสิครับว่ามันจะเป็นแบบไหนอย่างไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายทีมก็เริ่มที่จะทำการเนี่ยโอนนักเตะลูกครึ่งนะครับหรือว่าไปเกณฑ์นักเตะต่างชาติกันเข้ามาเยอะเนี่ยอะหลักๆเดี๋ยวดูของบ้านเราก่อนดีกว่านะครับที่มีความเป็นไปได้แล้วกันนะครับว่านักเตะเหล่านี้จะมาแล้วก็ถ้ารวมตัวกับทีมชาติไทยที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนั่นเองนะครับแต่วันนี้ครับอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับอ่ะทีมชาติไทยของเราเนี่ยถ้าดูกันนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าในนามผู้รักษาประตูเนี่ยคงจะยังไม่มีใครนะครับเข้ามาแทนที่ของปฏิวัติคำไหมได้นะครับเนื่องจากเจ้าตัวก็มีผลงานการเซฟนะครับที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าในบางเกมในบางช่วงเท่านั้นนะครับที่อาจจะมีฟอร์มอาจจะหลุดไปนิดๆหน่อยๆนะครับแต่สุดท้ายครับเจ้าตัวก็กลับมาคืนฟอร์มนะครับเข้าที่เข้าทางในช่วงสุดท้ายของการแข่งขันได้ทุกครั้งไปนั่นเองนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยถ้ายังไม่ได้มีใครเข้ามาแบบโดดเด่นจริงๆเนี่ยปฏิวัติคำไหมก็จะยังยืนหนึ่งอยู่นะครับขณะที่แนวรับครับหลังจากที่มีการพูดคุยกันไปเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมบอกได้เลยครับว่ามีโอกาสอย่างสูงที่ปีนี้เนี่ยนะครับการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกแล้วไทยมีโอกาสชนะรวดทั้งหมดถ้าหากว่าเราได้แบบนี้นะมันมีโอกาสสูงขึ้นไปอีกจากปกติแล้วเนี่ยโอกาสในการชนะรวดของเราอาจจะสัก60ถึงเกือบ 65% แต่ผมว่าถ้าได้นักเตะเหล่านี้มาในทีมชาติไทยปีนี้เนี่ยผมว่าโอกาสมันสูงถึง80เลยเพราะว่ามันจะแน่นสุดๆนั่นก็คือแบ็กซ้ายเอริกคาวนั่นเองครับแบ็กซ้ายรายนี้เนี่ยการันตีคุณภาพจากสแกนดิเนเวียอยู่แล้วนะครับในการลงสนามให้กับต้นสังกัดเนี่ยในเดนมาร์กนะครับขณะที่ทางขวาของเราเหนียวแน่นอยู่แล้วครับนิโคลัสมิเคลสันครับลงสนามอย่างต่อเนื่องให้ OB โอเดนเซ่ครับและตอนนี้เนี่ยเดินทางกลับนะครับไปร่วมฝึกซ้อมเดี๋ยวจะแข่งกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เรียกเก็บความฟิตและเดี๋ยวกลับมาครับในเดือนที่3นั่นเองเจ้าตัวบอกว่าไทยแลนด์คือประเทศของผมนะครับโอ้โหต้องบอกว่าได้ใจแฟนบอลชาวไทยแหละนะแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าแนวรับซ้ายขวาเนี่ยถ้าได้2คนนี้มาจบครับขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็คครับจริงๆเนี่ยมันสามารถหมุนกันได้เยอะนะแต่ขอเลือกที่แบบอ่ะเขาใช้งานกันอยู่แล้วกันนะครับนั่นคือโจนาธานเข็มดีครับโจนาธานเข็มดีต้องบอกเลยนะครับว่ายืนหนึ่งตอนนี้นะครับแน่นอนต้องเก็บเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ในระดับเอเชียถ้าหากว่าโดนยั่วยุหรือว่า มีจังหวะต่างๆก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้เพราะว่าตรงนี้สำคัญมากในระดับที่สูงขึ้นแต่เจ้าตัวก็ทำได้ดีอยู่ในการแข่งขันแทบจะทุกครั้งนะฮะหลังๆมาเอเลียสดอเลาะครับอายุอานามอาจจะมากขึ้นแต่ต้องดูนะครับว่าเจ้าตัวยังไหวหรือเปล่าแต่ตอนนี้เนี่ยเขาเป็น choice ที่1ครับถ้าจะยืนจับคู่กันในคู่ของเซนเตอร์แบ็กกับโจนาธานนั่นเองขยับมาตรงกลางครับธีราทรบุญมาทันครับถ้าหากว่าเจ้าตัวเนี่ยสามารถโชว์ศักยภาพได้เต็มที่นะครับเหมือนกับที่เจ้าตัวเคยทำผมว่าโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่ทำให้ช้างศึกของเราพุ่งสุดๆเลยนะครับเพราะว่าแน่นอนแหละครับยิ่งนานวันยิ่งนานวันธีราทรก็อายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าถ้าเขา invert มาข้างในและเขาเล่นได้จ่ายได้เหมือนตอนที่อยู่กับบุรีรัมย์แล้วก็ทำได้แบบเดิมเรื่อยๆนะโอ้โหเพื่อนเล่นสบายผมบอกได้เลยครับแล้วก็มีดูกอลเข้ามาอีกตอนนี้เนี่ยด้วยหลายๆเคสมันเหมาะมากๆเลยที่เจ้าตัวจะเล่นได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องของเอกสารเนี่ยมันอาจจะมีนิดหน่อยที่ต้องไปขออุทธรณ์ทางด้านของฟีฟ่าอันนี้ผมว่าหลายๆคนก็ได้พูดถึงไปแล้วนะมันต้องไปดูสุดท้ายฟีฟ่าเขาโอเคไหมผมว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะโอเคสูงมากแล้วคุณแม่ของดูเกาก็บอกว่าเขาอยากเล่นให้กับทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นแล้วไม่น่าติดมันไม่น่าติดผมว่าทำได้นะครับแต่อยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเราได้ลุยอย่างเต็มที่ไหมที่จะเอาเข้ามานะครับขณะที่แนวรุกของเราโอ้โห แม่เห็นแบบนี้แล้วสะเทือนคือมันมีอีกเยอะนะครับไม่ใช่แค่ตรงข้างหน้าตรงกลางเนี่ยยังอย่าลืมวีระเทพป้อมพันธ์วิลเลียมไวเดอร์เชอร์ก็ยังตัดออกไม่ได้แต่ว่ามันเยอะจัดนะครับแล้วแนวรุกเนี่ย ชนาทิพย์สงกสินครับต้องบอกเลยว่ายังเป็นพี่ใหญ่เสมอแล้วก็ยังเป็นนักเตะ top class ของทีมชาติไทยใครจะว่ายังไงไม่รู้ทุกครั้งเข้ามาเขาทำได้ดีสุดๆนะครับแล้วก็ยิงประตูชัยใน Kings Cup ยิงอย่างสวยอย่าลืมครับเวลาเขายิงได้นะฮะคือต้องบอกว่าเนี่ยคือนักเตะพรสวรรค์ของทีมชาติไทยแล้วก็จะพาทีมชาติไทยเนี่ยพาน้องๆเนี่ยให้เก็บเวลตามเขาไปเรื่อยๆแต่สมมุติว่าถ้าจะตัวหมุนเวียน อาจจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาก็ได้เบนจามินเจมส์เดวิสก็ได้นะครับยังมีอีกหลายคนที่จะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ผมว่ามันมีเยอะนะชนาทิพย์ก็นั่นแหละฮะตามเหตุตามผลว่าแต่ละเกมใครจะลงนั่นเองขณะที่ทางด้านซ้ายครับสุภโชคสารชาติผมว่าตรงนี้ยากที่ใครจะมาเบียดเขาได้ณเวลานี้นะครับโอ้โหสุดยอดซะขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงส่วนสุพนัทเหมือนตาครับอันนี้แหละต้องบอกว่าตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยอยู่ในช่วงที่ว่าจะเข้าสู่แบบช่วงระดับพีคเอเชียระดับโลกจะก้าวไปถึงสักแค่ไหนผมว่าช่วงอายุเท่านี้ นะครับ21 22 23เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับสุพนัทเหมือนตาเหลือเกินนั่นเองนะครับอีก 2-3 ปีนี้ถ้าหากว่าทะลุก็ไประดับโลกครับมีสิทธิ์เหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่ว่าฟุตบอลเนี่ยมันปีเดียวเห็นหน้าเห็นหลังแต่คู่แข่งของเขาก็มีนะตรงนี้แต่ว่ายังเด็กอยู่นะคือเอราวันกานิเย่ครับนะฮะอันนี้เป็นเพียงแค่คนที่เห็นชัดๆเข้ามานะว่าเฮ้ยมีโอกาสที่จะสอดแทรกแล้วก็มาเบียดได้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะไม่มีคู่แข่งเลยขณะที่แนวรุกก็มีพอสมควรแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าเอาแบบอินเทรนด์หน่อยนะครับกระแสหน่อยก็จุดซุนซับเบลแต่เจ้าตัวก็คงจะต้องไปพิสูจน์ก่อนว่าเล่นในยุโรปเนี่ยได้ประมาณไหนได้แค่ไหนแต่ถ้าตัวหลักของเรามีอยู่แล้วก็สุประชัยใจเด่นไงนะครับแต่ถ้าหากว่ามองหาตัวที่จะเข้ามาในเอเชียนคัพใหม่ๆหน่อยก็อาจจะเป็นจุดซุนซับเบลนั่นเองนะครับนี่ทีมชาติไทยไปต่อกันที่ทีมชาติอินโดนีเซียกันบ้างดีกว่านี่แหละตัวตั้งตัวตีเลยเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงโค้ชเอาชินแตยังออกเอาแพทริกไคเวิร์ดเข้าเหลือโปรแกรมบอลโลกอีก4นัดนะที่จะเล่นในรอบนี้ถ้าเขาเก็บชัยชนะได้3นัดเขาแน่นอนเขาไปบอลโลกนะฮะเข้าไปรอบ qualify ต่อไปนะแต่ถ้าหากว่า1ใน2เขาก็อัตโนมัติเลยไปทันทีมันจะได้ไหมหรือไม่ได้เพราะว่าต้องไปตัดกับออสเตรเลียเนี่ยแหละคู่แข่งที่แท้จริงนะครับในนัดแรกเป็นเกมเยือนใครบทจะเล่นยังไงเดี๋ยววันนี้มีแผนผังให้ดูด้วยนะครับแล้วเรียกใครมาด้วยนะครับขณะที่นัดที่2เจอกับบาเรนนัดที่3เจอกับจีนคือ3นัดแรกถ้าชนะหมดคือจบข่าวนะครับและนัดสุดท้ายปิดกับทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเองครับโดยเขาเปิดเผยเนี่ยสื่ออาเซียนเนี่ยเปิดเผยเลยว่าแพทริกไคเวิร์ดนะเขาต้องปรับตัวพอสมควรกับนักเตะที่อินโดมันจะเหมือนกับอิชิอิอ่ะพออิชิอิเข้ามาเนี่ยเขาจะคิดว่านักบอลไทยใครเล่นก็ได้เขาวางระบบให้แบบนี้ทุกคนทำได้เหมือนกันมีแขนมีขาเท่ากันศักยภาพใกล้เคียง ผมจะบอกครับว่าอย่าคิดแบบนั้นกับอาเซียนนะฮะมันมีปัจจัยอื่นๆเยอะคือเราจะเห็นได้ว่าโค้ชฝรั่งโค้ชญี่ปุ่นโค้ชต่างชาติมาพอเขาวางปุ๊บเขายังไม่รู้ตื้นลึกหนาบางว่าทีมไหนอ่ะใครเล่นได้แค่ไหนคนไหนทำได้ยังไงนี่แหละจุดสลบคิดว่าทุกคนเหมือนยุโรปไม่เหมือนยุโรปครับอาเซียนเอเชียทีมอะไรก็แล้วแต่มันไม่เหมือนยุโรปยุโรปนี่คือมันปลูกฝังมันเล่นกันมาโอ้โหนานมากนะครับแต่บ้านเราเนี่ยหรือว่าทีมอย่างอินโดเนี่ยผมว่าต้องใช้ความเข้าใจอย่างที่ชินไตยังเขาปรับซึ่งแพทริคไคเวิร์ดเขาก็บอกครับบอกว่าแน่นอนแหละโค้ชคนเก่าชอบเล่นเกมรับเป็นงานหนักของเขาเลยที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเพราะเขาชอบเล่นเกมรุกอย่าลืมนะตัวอย่างมีให้เห็นนะเวียดนามฟิลิปตุซิเย่เป็นไงล่ะอยากบุกอยากลุกจะมาคอยรับแล้วมาตั้งรับแล้วสวนอย่างเดียวนี่มันฟุตบอลโบราณตุซิเย่ว่างี้กูเปิดบุกแพ้ทุกนัดแพ้ยับแล้วแพ้ละเอียดนักบอลเล่นไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ธรรมชาติของเขาอันนี้ก็ต้องดูว่าแต่ละชาติเนี่ยมันเล่นบอลแบบไหนนะฮะอันนี้สำคัญจริงๆแต่เขาว่ากันว่าแพทริกไคเวิร์ดจะมาเปิดเกมเปิดระบบ 4-3-3 ลองของอาเซียนกับลองของเอเชีย แต่สิ่งที่เฮดโค้ชคนนี้จะได้ลองก่อนก็คือระดับเอเชียเลยครับอาเซียนผ่านไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลองดูเขาบอกว่าตัวที่จะได้เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีตัวใหม่ๆระดับโลกนะหรือว่าระดับยุโรปแล้วกัน เนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยก็จะมีทางด้านของผู้รักษาประตูครับตอนนี้เป็นมาเทสแพรนะครับโอ้โหนี่ super save อยู่แล้วจากสหรัฐอเมริกานะเอซีดัลลัสขณะที่แนวรับโอ้ยจัดเต็มต่างชาติล้วนเควินดิกส์จากโคเปนเฮเกนที่มาแล้วไม่ค่อยดีจับเขาไปเล่นตำแหน่งอื่นแกเล่นไม่ได้นะก็ต้องมาเข้าที่เข้าทางซ้ายเนี่ยเวอร์ดอง NEC นัชเมเกนนะครับจากเนเธอร์แลนด์ส่วนมากก็เนเธอร์แลนด์แหละมิสฮิลเกอร์นะครับเจอิเซตนะครับกับจากเกาโชนะครับอีวานเจนเนอร์นะครับ ไจโรริดาวาลคนนี้แหละที่เขาบอกว่าน่าสนใจเพราะว่าเล่นอยู่ทางด้านคริสตัลพาเลสถ้าจับแบบนี้นี่ก็โหดเลยนะอดีตนะแล้วก็อดีตเด็กฝึก ไอแย็กซ์ ด้วยนะครับขณะที่แนวรุกเนี่ยไรชเดอร์ครับทอมเฮ โรเมนี่อยู่ออกฟอร์ดงี้โอ้โหนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นปาสกาลสตาลและก็ยังมีทางด้านของโอรัตมันโกเอ็นคือมันจับยัดไม่ถูกอะครับคือมันเยอะจัดๆเลยถ้าคุณจะจัดเนี่ยก็เลือกเอาว่าสุดท้ายคุณจะใช้ใครหรืออาจจะเป็นอีกแผนผังหนึ่งตามนี้ก็ได้ครับมาเทสแพรนะครับ 4-3-3 เหมือนกันแนวรับเนี่ยเป็นเวอร์ดองนะครับมิลซิสเกอร์เจอิเซตเควินดิกส์อีวานเจนเนอร์ทอมเฮเมสลีโนนะครับ เอเลียโนไลชเดอร์โอเลโรเมนีหรือว่ารักนาโอรัตมานโกเอนนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นแผนผังที่เขาคาดการณ์กันไว้ว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเห็นคือถ้าเปรียบเทียบกับทีมชาติไทยแล้วผมบอกได้เลยครับว่าสุดนะครับทั้งคู่ฮะแต่ว่าอินโดเนี่ยคือระดับยุโรปไปแล้วของเราเนี่ยระดับแบบก้ำกึ่งอยู่นะจะมาหรือไม่มานะแต่ว่าคิดว่าสู้ได้สู้ได้นะครับมาเลก็จัดเต็มแต่อันนี้เขาไม่ได้จัดผังมานะเพราะเขายังไม่ชัวร์ว่าเขาจะโอนได้ทั้งหมดหรือเปล่าก็อ่ะที่มันมีอยู่เนี่ยก็จะเป็นเอนดิกดอสซันโตสนะครับเปาโลโจชัวนะครับโรเมลโมราเอสแล้วก็แมทธิวเดวิสแล้วก็คาบินอ่องอันนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็โดมินิกตันดิออนคูนูอาไลเน่แล้วก็ดาเรนล็อกคือจริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้แหละนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นที่เขาจัดมาว่าโอเคแหละโอกาสความน่าจะเป็นก็ประมาณนี้ส่วนทีมชาติเวียดนามครับเขาก็บ่ยอมนะเขาไม่ยอมเหมือนกันนะครับนี่โอ้โหแบบจัดหนักจัดเต็มมาเลยนะครับโดยการที่ขนนักเตะเนี่ยมากันหลายคนแต่ต้องดูนะว่าจะมาได้จริงคือมีใครบ้างนั่นเองนะครับโดยเริ่มที่ผู้รักษาประตูเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาปลุกปั้นมาได้คนใหม่ไงนั่นก็คือดินเชียวนะครับแต่ว่ามีข่าวว่าโค้ชผู้รักษาประตูเนี่ยออกไม่ต่อสัญญาผมว่าตรงนี้จะเป็นปัญหาสำหรับดินเชียวอาจจะต้องกลับมาใช้ฟิลิปเหงียนเหมือนเดิมนะครับแล้วแนวรับเนี่ยเขาบอกว่าจะได้ใครโคลอนน่านะครับตอนนี้เล่นอยู่ฮานอย VN นะครับอยู่ใน ประเทศเวียดนามอยู่แล้ว เกิดอเมริกาพ่ออเมริกันแม่เวียดนามนะครับตำแหน่งกองหลังสูง 188 อายุ 25 เอาเดี๋ยวดูว่ามาได้ไหมนะครับแล้วข้างหน้าเนี่ยมีเหงียนซวนเซินอยู่แล้ว1ตัวมาแล้วนั่นเองนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยโคโรนาเนี่ยกำลัง loading อยู่กำลังรออยู่นะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายคนนี้ดีมากนะคนนี้ดีมากนะครับเจสันกวางวินเพนดองนะจากฝรั่งเศสนะแต่อันนี้ลูกครึ่งไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเอกสารเรียบร้อยแล้วไปเช็คมาเหลือแต่เพียงประกาศสูงไม่มาก 177 อายุ27 ปีเล่นอยู่กงฮันฮานอยนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งเฮนดริโออันเนี้ยบราซิลเลยนะครับบราซิลพ่อบราซิลแม่บราซิลเกิดบราซิลนะครับสูง 181 เซนติเมตรอ่ะเดี๋ยวมารอดูกันว่าเล่นได้ไหมเล่นอยู่นำดินก็ย้ายมานานแล้วนะครับก็ประมาณนี้สำหรับทางด้านของทีมชาติเวียดนามอ่ะถ้าหากว่าชื่นชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ